องแก้วคงหลง
แก้วคงลงคอยมน
คอยมน
จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักอย่าปน
เรามาฟังกันว่าวันนี้อุ๋งอิงจะได้เพลงอะไรมาฝากนะครับ
ให้น้องทนหนา ว อีกปี
เมื่อสอบว่ากันหัวควันกันแม่แม่ติ๋มมันยกกินหลันดิบๆไอ้การใช้ไปถ่ายรูปไว้หนาเพราะในร่างมานี่ปากแดงๆ
ฟ้าเอ๋ยโปรดเห็น
หัวควันกันมาสัตว์
ฟ้าโปรดเป็นพยานให้ ความรักยังไม่พร้อมนิรันดรห่วงดวงใจจากเธอไกลเพราะจน
เอาอีกคลิปหนึ่งก่อนลงไปครับพี่น้อง
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะปน ให้น้องทนหนาว อีกปี อาจารย์ขอจากใจรัตนพรเพลงช้างอาจารย์
ว้าว เพลงสามหมอลำรัตนาพรจากใจ จาก
เชิญเชิญ
อะไรครับ
เชิญ
เนี่ยให้บ้านน้องคู่ตีนี่ อ่าพี่น้องบ้านน้องคู่
เสียแดงนี่
เออพี่น้องน้องคู่มากำลังใจครับก่อนลงกรุงเทพ ใช่ล่ะปาด พี่น้องบ้านน้องคู่ตัวนี้ ไม่กำลังใจหลานสาวลูกสาว เนี่ย
สวัสดีพ่อโจด้วยนะคะ วันนี้นั่งทุ่งนะ
พี่น้องบ้านน้องคู่เต็มเลย <laughs> พี่น้องน้องคู่ ฮึบ
สิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคน
อ่า
จากใจหมอลำคนจนแห่งวันสีชื่อรัตนา พรกลับมารักฉันสมใจ ได้ตัดรอนฝากเสียงเพลงลำมาอ่อน วอนแฟนให้ความเมตตา
เขาโจมาบลูกสาวรอเพลงพี่น้อง
แฟนแฟนหัวหน้าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวังอยู่บน เส้นทางไทยสิ่งเคียงเลียงกายด้วยใจใฝ่ฝันอยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจผู้ตั้งนครินทร์ผู้เขียนกลอนให้สุขจำขึ้นใจยังได้หัวชารัตนาพรวอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจมาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแต่นั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาที่ท่านอาสากล่อมใจบ่ท้อ สิเป็นจังใดสิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรง ใจ
ได้ละบอสโจ
รัตนาพรวอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิมช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจ มาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแต่นั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หากและยังเมตตาที่ท่านอาสากล่อมใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรง ใจ อาจารย์คะ
สิเท
สิเทน้องให้บอกแน่ได้บ่คะ
ไอ้ยา อ๋อ ออนซอนเด้เพราะว่าเพิ่นโชว์ใหม่แม่นครับ
ลิขสิทธิ์ไหม
ของพี่ออมแอมด้วย
หนีถ้างั้นหนีไปทางอื่นเลย
ย่างมาว่าเห็นเพิ่นนั่น มาพากันมาซ้อมโชว์ครับแดนเซอร์เต็มเวทีแล้วก็ แม่นวัฒนธรรมจากครูเต้ย ฟานฟ้อนแบบเต็มที่มาก แม่นครับ ได้
ราคาสามร้อยยี่สิบบาทเนาะค่ะพี่น้องเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมค่ะ
ครับผม
โชว์ใหม่แบบปังๆเลยค่ะพี่น้องแขกรับเชิญเฮาของของเฮาก็เป็นน้องกีตาร์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
และน้องกีตาร์นี่ก็สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง
อ๋อ
ครูปอช่วงนี้สมองแกไม่ค่อยทำงานหรอก
<chuckles>
เพราะว่าแกกำลัง หยุด แกกำลังช็อกอยู่
เออเอาต่อ
กำลังช็อกอยู่
ช็อกกลับ
แต่ลิขสิทธิ์หมดเลยค่ะ
ลิขสิทธิ์อีกแล้ว
เออไปฝากกับผู้เดียวเนาะ
คนหมื่นสี่เนาะค่ะพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง ดีครับ <chuckles> เมื่อผู้ชายคนนี้มาให้กำลังใจลูกสาวบนหน้าฮ้านครับ รัตนาพรดอนแฟนพิเศษบอสโจ อะไรครับ บอครับวันที่ยี่สิบแปดครับ แม่นอยู่กรุงเทพครับ อยู่กรุงเทพ
ไปเปิดตัวยุ่งเทพนะ
ครับผม
อาจารย์สีเทศทองให้บอกนะ แต่เป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวทีมงานทดดอกไปก่อน พักพักยกก่อน เดี๋ยวกำลังไลฟ์สดกับสิพักเสียงด้วยกัน
อ้าว
อ๋อต้องก็หมันแต่เว้น
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์นักดนตรียังไม่ได้
<chuckles> แม่นบอก
อัน